เป็นสนาม
ตอนนี้ ทีมสตาฟก็กำลังหาข้อมูลผ่าน Google อยู่นะฮะว่า จะมา ใช้แท็กติกอะไรยังไงเพื่อให้การแข่งขันออกมาให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ หาข้อมูล ผ่าน Google นะฮะแล้วก็กำลังทำการวิเคราะห์อยู่ตอนนี้กำลังวิเคราะห์อยู่นะฮะ ใกล้จะถึงเวลาการแข่งขันแล้วครับตอนนี้ก็ 8:55 นาที เริ่มการแข่งขันก็ 9 นาฬิกานะฮะ ก็ต้องให้เวลาสตาฟหาข้อมูลก่อนหาข้อมูลมาตั้งแต่ตอนตี 4แล้วฮะตอนนี้ก็ยังหาข้อมูลอยู่นะฮะนี่ นะฮะ ดูฮะทีมสตาฟกำลังนั่งเครียดกันเลยทีเดียว นี่
ไม่เครียดนะ
เห็นไหมฮะ
มาเจอ แมตช์แรกของอาวุโสครับ
มาได้ของอาวุโส อาวุโสต้องรอ
11 โมงครับ
11 โมง
อันนี้คู่ของเดี่ยว
อีก ของเดียวโอเพนเดี่ยวทั่วไป
เดี่ยวทั่วไปครับ
เดี่ยวทั่วไป
เดี่ยวผสม
โอเพนคือหมายถึงว่าไม่ได้จำกัดอายุถ้าอาวุโสนี่คือ
จำกัดอายุ50ขึ้น50ขึ้น
50ขึ้น อ๋อ50หรือ40ฮะ
50ขึ้นครับผม
50ขึ้นนะ
ครับผม ผมก็ย่าง50ครับผม19อีกขาดวันหนึ่งครับครบ50ครับ
ขาดวันเดียว <laughs> ถ้าอนุโลมให้เล่นได้อยู่ขาดวันเดียว
ครับผมแต่เข้านุโลมให้เล่นครับ
ไม่ได้ขาดปีแล้วไม่ได้ขาดปี
เดือนวันเดียวครับวันเดียว
วันเดียววันเดียวเดียว ตอนนี้ก็ ใกล้จะเริ่มเวลาการแข่งขันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆสตาฟจากโรงเรียนกีฬา จังหวัดอุบลราชธานี นี่
เข้าตรงไหนจานนี่หรอ
อยู่ม.อะไรลูกอยู่ม.อะไรม.4 บ้านเป็นคนอุบลเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ฮะ
อยู่อุบลค่ะ
อยู่อุบลนะ มาเรียนโรงเรียนกีฬานี่นะ
ค่ะ
จบม.3 ที่ไหนอ่ะ
ก็เรียนตั้งแต่ม.1เลยค่ะ จบม
เรียนตั้งแต่ม.1 แล้วเรียนมาเลยนะ ตอนนี้เป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมเดี่ยวนะฮะ มหาวิทยาลัยศิลปากรพบกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะฮะตรงนี้ก็ นักกีฬาทั้งสองทีมเตรียมพร้อมนะครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรอยู่ในชุด เสื้อสีม่วงนะเสื้อสีม่วงกางเกงสีน้ำเงิน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็อยู่ในชุดเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำ ตอนนี้กำลัง เสี่ยง เหรียญอยู่นะฮะเสี่ยงเหรียญ เลือกแดนเลือกเสิร์ฟนะฮะ กรรมการก็เลเวล C เลยทีเดียว UBNSS อุบลราชธานีสปอร์ตสคูล
3 3 3อยู่นะครับ 3 10 4 5
อย่างนี้ <laughs> จะเดินตรงนี้ ต้องรอประกาศก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ คู่แรกของทั้งสองสนามเลยนะ สนามโน้นก็คู่แรกเหมือนกัน9 นาฬิกานะฮะ
สนามที่ 1 และ 2 ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาบุคลากรมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 39 ในประเภททีมเดี่ยวอาวุโสชายและทีมเดี่ยวชาย ในสนามที่ 1 ระหว่างทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สนามที่หนึ่งสนามนี้นะฮะ
พบกับทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ล้านนามาจากเชียงใหม่
และสนามที่ 2 ทีมมหาวิทยาลัยศิลปากร
ภาคเหนือ นี่สนามสองฮะ
กับทีมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาทั้ง 4 ทีมลงสู่สนาม ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
กำลังลงสู่สนามนะฮะตอนนี้ นี่ฮะ
ในสนามที่ 1 รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สนามที่หนึ่งสนามนู้นก่อนนะครับ
ประกอบด้วยหมายเลข 8 นายสุรศักดิ์แก้วคำแสน หมายเลข 4 นายพยุงบัวคำพา หมายเลข 10 รองศาสตราจารย์ดร.วายุกาญจนสอน ผู้เล่นสำรองหมายเลข 9 นายวิรัตหวานจริง หมายเลข 3 นายสมโภชถิ่นปลูก ผู้จัดการทีมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์เสรีแข็งแอ ผู้ฝึกสอน ร้อยตำรวจเอกเทิดศักดิ์ปีแหล่ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกียงศักดิ์ จิตสวัสดิ์คร รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ประกอบด้วยหมายเลข 8 นายวรวุฒิ ทาราช หมายเลข 1 นายลภัส จันรุวรรณ หมายเลข 12 ดร.กิติวิโรจน์ รัตนาภาพิสาร ผู้เล่นสำรองหมายเลข 9 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิบูลเครือคำอ้าย หมายเลข 5 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาศรีอุดม ผู้จัดการทีม นายบุญฤทธิ์สโมสร ผู้ฝึกสอน นายสรายุทธบุญช่วย
คณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสิน นายอาทิตย์ส่งเสริม ผู้ช่วยผู้ตัดสิน นายประวิตร อองแก้ว ผู้ตัดสินกำกับเส้น นางสาวปณิดา พาติกบุตร และนางสาวนริศราบุญลือ นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ในสนามที่ 2 รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยศิลปากร ประกอบด้วยหมายเลข 10 นายสุรเจต ประวิงวงศ์ หมายเลข 2 นายสุภาพเบญจวรรณ หมายเลข 3 นายเสน่ห์ ลิ้มม่วงนิน ผู้เล่นสำรองหมายเลข 7 นายศักดาใหญ่แกนทราย หมายเลข 1 นายวันชัยสามชิมโฉม ผู้จัดการทีมอาจารย์ปรีดา บุญประสาน ผู้ฝึกสอนอาจารย์ประวิตร ประวิงวงศ์ รายชื่อนักกีฬาทีมเทคโนโลยีจอมเกล้า พลทหารลาดกระบัง ประกอบด้วยหมายเลข 3 นายมงคลภูมิโคสิกิติวงศ์ หมายเลข 10 นายถาวร สะทองหลา หมายเลข 4 นายชานนท์โสดา ผู้เล่นสำรองหมายเลข 5 นายธนสิทธิ์ทับทิมโต ผู้จัดการทีมนายมริวัลย์อธิพงศ์ ผู้ฝึกสอน
เป็นไง
นายธนสิทธิ์ทับทิมโ
คณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสิน นายอดิศักดิ์ ลือการ ผู้ช่วยผู้ตัดสิน นายกมลเดช วีรพันธ์ ผู้ตัดสินกำกับเส้น นางสาวนายนา ธรรมทอง และนางสาววิภพร พงษ์ศรี นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
ก็ เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ แล้วก็ นี่นะ ก็นั่งหน่อยนี่นั่งตากแอร์ยังดีเลย <laughs> สบายแต่ว่านั่งตากแอร์ หาหมองนั่งดีเลยนั่งหน่อยนี่ นะครับก็การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะตอนนี้ก็ นักกีฬาอาวุโสกำลังดู ลาดเราอยู่ดูลาดเราอยู่นะฮะโอเค